Like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
โห เป็นลำโพงที่เสียงดีมากเลยครับ ผมบอกเลยว่าเสียงดีครับ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ กับราคา สี่พันสามร้อย บาท ค่าเรทนี้ผมให้เป็นตัวนี้เลยที่คุ้มสุดแล้วในการใช้งานนะครับของสวัสดีครับ พีเพ วันนี้ พีเพ จะมาแกะกล่องกับลำโพงนะครับ ของตัว Harman Kardon Go Play Mini เป็นลำโพงที่ขายมานานแล้วแหละ แต่พีสั่งซื้อจาก Lazada กับราคา สี่พันสามร้อย บาท เดี๋ยวพีขึ้นหน้าสั่งซื้อให้ดูนะครับ ผมว่าพีสั่งซื้อจริงๆนะ กับวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีนี้เอง พีสั่งซื้อมาในช่วงโปรโมชั่นครับ ก็ได้โค้ดส่วนลดต่างๆมา ราคา สี่พันสามร้อย นี่ถือว่าคุ้มมากกับลำโพงตัวนี้ครับ ลำโพงบลูทูธตัวนี้เป็นแบบพกพานะครับ แล้วก็เวลาเล่นนะครับ สูงสุดได้ แปด ชั่วโมง ถือว่าเป็นลำโพงที่ Harman Kardon ที่เสียงดี จริงๆอ่ะ พี่ก็ใช้ตัวนี้มาแล้วแหละในการใช้งาน เดี๋ยวพี่จะมาแกะกล่องให้ดูว่ายังดีไหมในการใช้งานนะ นี่อันนี้ขอแกะเลยนะ ลำโพงตัวนี้ครับเป็นลำโพงขนาดวัตต์นะครับ ผมก็คือเป็นลำโพงมีด้วยกันอยู่ สี่ ตัวนะครับ ก็คือขับด้วยลำโพง ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ รวมเป็น หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ของลำโพงก็ถือว่าโอเคนะ ในการขับเคลื่อนเสียงนะครับ ถือว่าโอเคมากเลย นี่ ในกล่องก็จะแบบนี้นะครับ นี่สเปคนะครับ ก็คือลำโพงบลูทูธเป็นลำโพงเวอร์ชั่นของบลูทูธนะครับ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ในการใช้งาน นี่ power ก็มีอยู่ด้วยกันอยู่ สี่ ดอกนะครับ ผมลำโพงก็คือ ยี่สิบห้า วัตต์ รวมเป็นนะครับ ตัวนี้ขับได้ หนึ่งร้อย วัตต์นะ นี่ สามารถใช้งานได้ แปด ชั่วโมงเลยนะครับ ในการใช้งานเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับ เป็น สาม ตัวด้วยกัน เช่นเราเชื่อมต่อ iPad หรือว่า MacBook หรือว่าเป็นตัวสมาร์ทโฟนของ Android ได้ สาม เครื่องพร้อมกันนะครับ แล้วตัวนี้ครับ สามารถเป็นตัวชาร์จได้ด้วยนะครับผมในชาร์จ คือเอาเป็นตัว power bank ก็ได้นะ ในการชาร์จ นี่เลย นี่ เห็นไหมครับ มี Wireless Duo คือเราสามารถนะผมในการใช้ตัวลำโพงตัวนี้เชื่อมต่อกันได้ สอง ตัวนะ ในการใช้งานนะครับ นี่ เพราะว่าตัวนี้ราคา สี่พันสามร้อย บาทนี้เป็นลำโพงที่มันคุ้มสุดๆเลยบอกเลยว่าคุ้มจริงในการใช้งานนะครับ แต่ผมกล่องใหญ่มากเลย ลำโพงเป็นลำโพงชิ้นใหญ่ครับ นี่เลยครับ นี่ก็ถ้าเป็นลำโพงของศูนย์ Thai ครับ จะมีของประกันมหาจักรนะครับ ประกันเพิ่มได้เป็น สาม เดือนครับ รวมเป็น สิบห้า เดือน อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์กับ Lazada หรือว่าสปอนเซอร์กับมหาจักร หรือว่าสปอนเซอร์กับตัวของ Harman Kardon นะครับ อันนี้พี่ซื้อมารีวิวแล้วก็ใช้งานเองนะครับ ในการใช้งานนะ ก็สเปคก็มีอะไรมากหรอครับ ของลำโพง นี่ลำโพงก็จะเป็นแบบนี้ เขียนว่า Go Plus Play ครับ นี่ครับนี่ ถือว่าเป็นลำโพงที่ โอเคมากเลย ในการใช้งาน ครับ เออ สวยดีนะสำหรับ พี พี ชอบครับ ก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้นะครับถึงเป็นรุ่นเก่าแต่มันก็ยัง แจ๋วมากเลยบอกเลยว่าเจ๋งมาก นี่แล้วก็เอาลำโพงได้เลยครับ ก็ไม่มีอะไรหรอก นี่เรียบร้อยครับ ในการเปิด ก็จะมีนะครับผมตัวคู่มือนะครับอันนี้คู่มือ จริงๆก็ไม่ได้อ่านกันหรอกแล้วก็ตัว เอาไว้เป็นตัวชาร์จนะครับนี่ นี่ คล้ายๆตัวตัว ตัวชาร์จเราก็เลือกเอาว่าจะเอาสายชาร์จแบบไหนจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอก เอาตัวนี้ก็ได้อย่างเงี้ยครับผมนี่มันก็มีให้เลือกหลายแบบซึ่งผมชอบของยี่ห้อ เจ บี แอล หรือว่ายี่ห้อ Harman Kardon นะครับมันเป็นอะไรที่ให้เราครบมากกับสายชาร์จหรือว่าสายตัวไฟเข้า นี่ เป๊กไม่มีอะไรมากหรอกครับผมก็ นี่ ครับให้เรา เอ๊บ นี่กล่องเอ๊บเอ๊บนี่เขาจะห่อแบบนี้นะครับให้เราเราก็แกะออกได้เลย ผมเป็นลำโพงที่ผมประทับใจมากกับเรทราคานี้ผมว่ามันคุ้มมากเลย นี่ปึ๊บ ดูครับ ดีไซน์ก็นี่ครับดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นแบบผ้าครับเวลาจับก็ใช้มือจับแบบนี้ได้ซึ่งมันดีมากเลยในการใช้งาน นี่เห็นไหมครับว่าตัวนี้ก็จะมีนะครับ ยู เอส บี นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยปึ๊บเรียบร้อย แล้วก็นี่ครับ ตัวลำโพงก็หนักเอาการอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ยู เอส บี นะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือเราได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Service นะครับเอาไว้ให้ช่างนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับกับปุ่มตัวนี้แล้วก็ปุ่มนี้ครับเป็น เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่ารูหูฟัง สามจุดห้า เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าตัวแท็บเล็ตที่มีรูหูฟัง สามจุดห้า แล้วก็สามารถเชื่อมต่อในการใช้งานลำโพงนี้ได้ซึ่งดีมากครับอันนี้ เอ ซี เอาไว้ชาร์จแบตนะครับแล้วก็เอาไว้เสียบสายชาร์จนะครับได้สบายๆครับไม่มีอะไรมากนี่ปิดได้นี่ครับมันจะเขียนบอกเลยว่า นี่ครับปุ่มต่างๆมีคุณสมบัติอะไรก็จะเขียนบอกนะตรงนี้เลยการใช้งานนี่ มาดูด้านบนนะครับด้านบนก็จะมีปุ่มนะครับเป็นปุ่มนี่ปุ่มบลูทูธนี่ครับสัญลักษณ์ของบลูทูธเลยแล้วก็ปุ่มของปุ่ม power นะครับเป็นปุ่มสัญลักษณ์นี้แล้วก็ปุ่ม ตัวหยุดแล้วก็ตัวเล่นนะครับแล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงครับอยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมจะมีปุ่มลบครับแล้วก็บวกแล้วก็ปุ่มหยุด นี่ครับหยุดแล้วก็เล่นเสียงแล้วก็ปุ่ม ปิดเปิดแล้วก็ปุ่มบลูทูธในการเชื่อมต่อในการ Connect แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับผมตัว power หรือว่าตัวขีดของไฟว่าแบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับในการใช้งาน นี่ นี่เลยในการใช้งานพี่ชอบนะกับดีไซน์ตัวนี้พี่มองว่าดีไซน์มันยังไม่ได้เก่านะครับผมในการใช้งานหรือว่าเป็นดีไซน์ที่ครบครันกับราคามากกับสเปคมากกับที่ผมซื้อมาใน Lazada นี้ สี่พันสามร้อย นี่มันคุ้มจริงนะเอาตรงในการใช้งานเดี๋ยวพี่จะขอเปิดปุ่มเลยนะครับในปุ่ม power นะกดเลยครับ ปึ๊บดูนะครับว่านี่ สงสัยว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับเดี๋ยวพี่ นี่ครับอันนี้มัน connect อยู่นะครับ นี่เดี๋ยวพี่ขอการ connect กับตัว iPad ของพี่เลยนะครับ เป็นบลูทูธนะครับเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง แต่ก็ยังการเชื่อมต่อถือว่าดีนะครับผมในการใช้งาน นี่ครับมันกำลังขึ้นนี่เห็นไหมครับว่าขึ้นตัว Harman Kardon Go Plus Play ครับแล้วก็ กดเลยครับ นี่เรียบร้อยครับในการ Connect เดี๋ยวพี่ขอทำการชาร์จแบตครับวิธีการชาร์จแบตก็ไม่ได้ยากนี่เราก็เตรียมครับตัวชาร์จของเรา มันเป็นแบบนี้แล้วก็ถอดเข้าเลย ปึ๊บ นี่แล้วก็เอาออกเลยครับตัวนี้ อันนี้มันต้องใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่แปลงไฟกระแสตรง เป็นไฟที่เข้ากับตัว ลำโพงครับเมื่อมันช่วยได้เยอะครับไม่ให้ไฟมัน ช็อตอะไรง่ายครับนี่เราก็แกะตรงด้านนี้ออกครับแกะเสร็จแล้วเราก็ทำการ เสียบไฟเข้าเลย ปึ๊บเรียบร้อยไฟก็จะกระพริบครับตัวชาร์จของเรา เดี๋ยวพี่ขอทดสอบนะครับผมในการ เปิดเพลงลูกทุ่งก่อนนะ
ตั้งแต่ใจบ่มีสิส่งออกไปความคิดฮอด
อันนี้พี่เปิดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมันดังนะครับดังมากเลยครับผม
หลาย ความฮักเมื่อใจ เฮ็ดคือจึงป่าแข็ง บ่มีหัวใจ คือจึงกอ
ตอนนี้พีเปิดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวข้างบ้านเขาว่านะครับพี่
กล้วยบ่มีการใบคือจังเฮ็ดใจ อ้ายแตกสลาย อันว่าความเหงาสองมือสองเดือนก็เหงาสองปีก็เหงา หากว่าชีวิตนี้นั้นบ่มีเจ้าคงมีแต่เงา อันว่าความเหงามือก่อนมื้อคืนก็เหงามื้อนี้แฮ่งเหงา หากว่าใจของอ้ายบ่เคยฮักเจ้ามันคงบ่เหงา อันว่าความเหงาสองมือสองเดือนก็เหงาสองปีก็เหงา หากว่าชีวิตนี้นั้นบ่มีเจ้าคงมีแต่
เสียงลำโพงคือจัดการได้ดีมากเลยครับผมในการใช้งานกับตัวนี้ เดี๋ยวพี่ขอเปิดเพลงเป็นสไตล์แบบ ดนตรีหรือว่าแนวแบบ Dance and Electronic ให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะ เสียงมันดีจริงนะ บอกเลยว่าเสียงเบส เสียงแหลม เสียงกลางทำงานได้อย่างดีจริงๆครับผมในการใช้งานยอมรับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So Catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before.
เสียงมันดีมาก อันนี้พี่แค่เปิดประมาณนี้นะครับ นี่พี่เปิดประมาณ ดูครับ ดูพี่เปิดเสียงประมาณสักประมาณ เจ็ดสิบถึงหก ถือว่าลำโพงทำงานได้อย่างดีมากอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวฟัง
That's fact. I feel good, you look great. I like you,
อันนี้ พี่เปิดประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
I can't wait.
นะครับ
A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
อันนี้ อันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
แล้วอันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดู ต่อไปเป็นเสียงที่ พี นะครับ ผมทำการถอดตัวนี่ครับ ตัวชาร์จออกนะครับผม หรือว่าสายชาร์จออก เพื่อว่าทดสอบว่าลำโพงถ้าขับเคลื่อนด้วยตัวแบตเตอรี่ในเครื่องนะครับ มันจะเสียงเป็นไงบ้างนะครับ ตอนนี้ พีจะเปิดที่ประมาณนี่ครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนะครับ อันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
There was once a day that I would pray for you.
ก็
I'd go and misbehave just so you'd notice too.
ก็ฟังได้ ครับ โอเค
Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't
ต่อไปเป็นระดับเสียงตัวประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ดูนะครับ
wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
ต่อไปเป็น พี่จะเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
I'm falling fast, sitting here praying
ต่อไปจะเอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์
that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
ต่อไปจะเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You
ถือว่าเป็นตัวลำโพงที่เสียงดังมากขนาดใช้ตัวแบตเตอรี่ในการขับเคลื่อนนะครับผม ดู ถ้าพี่เปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ ดูนะครับ
Fine, I'm so late, you said
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เสียงมันแน่นหนักแน่นดีจริงครับ แต่ต้องขออภัยเพื่อนบ้านครับ พี่เลยไม่อยากเปิดเสียงดังนะครับ ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเสียงมันก็ก็ดังมากนะครับ แต่ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เสียงนี่ชัดเจนมากเลยครับ ในการใช้งานนะครับ โห เป็นลำโพงที่เสียงดีมากเลยครับ ผมบอกเลยว่าเสียงดีครับ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ กับราคา สี่พันสามร้อย บาท ค่าเรทนี้ผมให้เป็นตัวนี้เลยที่คุ้มสุดแล้วในการใช้งานนะครับของตัว Harman Kardon นะครับผมลำโพงตัวนี้เสียงดังฟังชัด ลำโพงในการเชื่อมต่อบลูทูธผมว่ามันไม่ค่อยดีเลยนะ ถึงแม้เป็นเวอร์ชันเก่าแล้ว สี่จุดหนึ่ง แต่ผมว่าในการเชื่อมต่อในการ Connect ถือว่าดีมากกับการใช้งานน้ำหนักตัวนี้ครับ น้ำหนัก สามจุดสี่ กิโลนะครับ ถือว่าโอเคนะในการใช้งานนะ เดี๋ยวพี่จะสรุปให้ฟังว่าเป็นไงบ้างนะครับผมในการใช้งาน จริงๆนะพี่ใช้งานตัวนี้มานานแล้วแหละ แต่พี่ซื้อมาใหม่อีกตัวครับ เพื่อทำการใช้งานอีกตัวที่ทำงานกับที่บ้าน เพราะว่าใช้งานดีจริงตัวนี้พี่ได้ซื้อมาไว้อีกในที่ทำงานนะครับผมในการใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้ครับผมพี่ทดสอบคุณภาพเสียงนั่นแหละ พี่จะสรุปให้ฟังว่าเป็นไงบ้างนะครับผมเสียงเบสนะครับหนักแน่นดีนะครับในการใช้งานนะครับลงลึกมากครับในการใช้งานกระแทกดี ผมรู้สึกว่ามันสนุกสนานมากครับ ฟันนี่มากในการใช้งานตัวนี้ รู้สึกว่าในการใช้งานเสียงร้องชัดเจนนะครับผมสะอาดสดใสครับ ค่อนข้างครับผมในการใช้งานผมว่ามัน ตำแหน่งเสียงมันชัดเจนนะครับผมไม่ได้กระจายอะไรกันในการใช้งานเสียงถือว่าโอเคมากครับในการใช้งานนะครับ เสียงแหลมครับมีความพลิ้วไหวนะครับและสดใสนะครับปลายเสียงนะครับผมทอดไปทางไกลที่พอสมควรแล้วก็ทำให้เสียงแหลมของคนร้องครับมันได้อย่างชัดเจนและฟังได้อย่างง่ายดายครับเหมาะสำหรับคนฟังเพลง สบายๆชิลๆแล้วก็มีเบสแล้วก็แน่น ผมว่ามันเป็นตัวที่ครบครันมากกับราคาที่เราจ่ายไปครับ ในการใช้งานครับ มิติเสียงครับมีความกว้างและโอบล้อมครับ แยกตำแหน่งเครื่องดนตรีบนเวทีอย่างชัดเจนมากเลยในการใช้งานครับ พีชอบมากเลยกับตัวนี้ครับ ความดังพีถือว่าเป็นความดังที่ใช้งานก็ตาม volume ของมันครับก็ถือว่าในการใช้งานถือว่าโอเคครับแบตเตอรี่ถือว่าในการใช้งานพีใช้งานจริงก็ประมาณห้าชั่วโมงหกชั่วโมงตามสเปคบอกว่าแปดชั่วโมงแต่พี่เปิดแรงครับถ้าให้เปิดประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ น่าจะได้แปดชั่วโมงอยู่แล้วครับผมในการใช้งานครับ พีมองว่าครับโดยรวมคุณภาพถือว่าเสียงดีมากในระดับยอดเยี่ยมครับเกินราคามากครับในการใช้งานกับตัวนี้ครับในราคาเรท สี่พันสามร้อย นะครับในการใช้งานถือว่าโอเคมากเลยแหละในการใช้งานพี่บอกเลยว่าเป็นตัวที่ฟังแล้วสบายหูครับฟังเพลงแนวแดนในการป๊อป อี ดี เอ็ม หรือว่าฮิปฮอปหรือว่าร็อกหรือว่าพวก K-pop หรือว่า T-pop มันเหมาะสมในการใช้งานหลากหลายมากเลยครับผมส่วนวันนี้ พีเพ ก็จะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหรือว่าหรือว่าการแกะกล่องพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
I can't wait, a first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste.